รวมคลิปจับเวลาทายเงาอนิเมะ One Piece ต้องขอขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะฮะที่ทำให้จับเวลาทายเงาเนี่ยได้รับความนิยมสูงมากพี่ NEGI เลยจับมารวมกันทั้งหมดสิบคลิปให้ทุกคนได้ทายกันอย่างสนุกสนานนะครับอ่ะใครทายถูก อี พี ไหนกี่ข้อกี่ข้อคอมเมนต์กันมาได้เลยนะแต่ก่อนที่จะไปทายกันใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe หรือกดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับไปทายกันเลย
จับเวลาทายเงาอนิเมะวันพีซ
จับเวลารูปที่หนึ่งโรบินรูปที่สอง แชง รูปที่สามอุซบรูปที่สี่เอ่อเปโลสเปโลรูปที่ห้าเอ้ยพี่มันชื่ออะไรวะ เอ้ยเออเอสแล้วก็อะไรวะ เอ้ยลืมชื่อซาโบเออ เออบาโทโลมิโอเจ็ด เออหนวดขาวแปด แปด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 คาเวนดิสเก้า เก้าเก้าเก้าตัวนี้อะไรวะ ข้ามช่างมันสิบอุ้ยตัวนี้ไม่รู้ว่าข้ามช่างมัน สิบเอ็ดอันนี้ลูฟี่แล้วกันสิบสอง โอ้อันนี้ไม่รู้ข้ามสิบสาม เอ้ยตัวนี้ตัวอะไรวะ สิบสี่ อุ้ยนี่ก็ไม่รู้สิบห้า เอ้ย ได้กันกี่คะแนนคอมเมนต์กันมาได้เลย
จับเวลาทายเงาอนิเมะวันพีซ
เริ่ม โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยเอ่อโบอาแฮนค็อก เอ่อไอ้นี่อูตะ เอ่ออืม ไม่ใช่บิ๊กมัมมันชื่ออะไรวะไอ้ตัวภาคแรกอะ ชื่ออะไรวะชื่ออะไรวะชื่ออะไรวะข้ามไปแล้วกันจำไม่ได้ โอ้โหใครจะไปรู้เนี่ยข้าม อันนี้ลูฟี่ นามิ บักกี้ เอ่อ ชอปเปอร์เห็นตีน แล้วก็แฟรงกี้ โอเคได้กี่คะแนนกันบ้างนะครับผมคอมเมนต์กันเข้ามานะทุกคนไม่รู้ว่าผมได้กี่คะแนนนะมาคอมเมนต์เข้ามา
จับเวลาทายเงาอนิเมะวันพีซ
เริ่มภาพที่หนึ่ง อ่าโรบิน เอ่อซันนี่ เอ่อแครอท อูซบ เอ่ออูตะ อุ้ยตัวนี้อะไรวะ อันนี้ข้าม เอ้ย จินเบเหรอ ซันจิ อันนี้ เอ่อโบอา อันนี้ฮาชิงิ ไม่รู้ถูกหมดป่ะนะทุกคนถูกหมดไหมเวลายังไม่หมดด้วยเหลือยี่สิบวินาทีนะครับตอนนี้ลดรูปมาให้เหลือ อี พี ละสิบแล้วกัน ใครได้กี่คะแนนคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวมีต่อกันอีกยาวๆแน่เลยทุกคนชอบทายเงามาก
จับเวลาทายเงาอนิเมะวันพีซ
เริ่มรูปที่หนึ่ง อุดโอเด้งจะอูด้ง <laughs> รูปที่สองไอตัวนี้ไม่เอ่อชอปเปอร์แล้วกันไม่รู้อ่ะ โอ้โหอันนี้ นายพลน่ะนายพลชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว โหอันนี้ก็ไม่รู้อ่ะ เอ้ยนี่ใครวะ อันนี้ก็ไม่รู้ข้ามไปก่อนแล้วกัน เอ่ออันนี้ผลโมจิมันชื่ออะไรวะทุกคนคาตาคุระ ช่วยพูดผิดปะวะอันนี้ใครวะ ไม่ไม่ไม่แน่ใจอ่ะอันเนี้ยไม่รู้ อันนี้โซโล เอ่ออันนี้เด็กผีชื่ออะไรวะ โอ้ยไม่ทัน ไม่ทันไม่ทันทายกันถูกกี่ข้อครับผมคอมเมนต์กันเข้ามานะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
จับเวลาทายเงาอนิเมะวันพีซ
เริ่ม หนึ่งนาทีนะ เอ่อชอปเปอร์ เอ่อ ไม่ใช่โซโลมชื่ออะไรวะพลเรืออะไรวะ พลเรืออะไรวะ ที่ใช้ผลดาวตกอ่ะ อ่ะข้ามแล้วกันเดี๋ยวไม่ทันเวลาเอ้ยตัวนี้อะไรวะ อะโรบี้ละกันมั่วไป อันนี้ เอ้ย อันนี้โซโลอ่ะ นี่ใครวะอันนี้ไม่รู้ข้าม โอ้โหอันนี้ก็จำไม่ได้จำชื่อไม่ได้ข้าม อุ้ยนี่ก็อ่ะอ่ะอ่ะโคบี้แล้วกัน หัวนี้ไม่รู้ครับข้าม อันนี้รอเฮ้ยอันนี้จากเกม แล้วก็อันนี้ยาซบ ยังไม่หมดเวลาครับทุกคนเหลือสี่วินาทีใครตอบถูกกี่ข้อคอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะ
จับเวลาทายเงาอนิเมะวันพีซ
จับเวลานะครับรูปแรกซันจิแน่นอนจำได้ รูปที่สองอันนี้เอ่อหมวกมีหมวกหมวกข้างบนตรงๆขาดำอ่าขาดำแหมซันจิเธอขาดำต่อเลยรูปที่สามอันนี้มาคารอฟ รูปที่สี่อันนี้ใครวะที่มันอยู่ในกลุ่มดาบแดงอ่ะ อุ้ยจำชื่อไม่ได้ลูกน้องของโอเด้งมันชื่ออะไรวะผมชอบจำเป็นจีระยะทุกทีเลยเอาเป็นว่าช่างมันผมผิดแล้วกัน อันนี้โรบินน่าจะพากย์ Film Red ครับผม อันนี้โรบินอ่าอันนี้จำได้ อันนี้เฮ้ยปลายดาบปลายดาบแบบนี้น่าจะ เอ่อมีฮอคเออ แล้วก็อันนี้โอ้โหข้างบนนี่ไม่ใช่เลยแต่ข้างล่างดูจากรองเท้าน่าจะ วัดลูฟี่แล้วกันนะ แล้วก็รูปนี้อันนี้แฟรงกี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้เจ้าหญิงจิราโฮชิ หมดเวลาแล้วเปล่าเหลือสิบกว่าวิครับทุกคนทุกคนได้กันกี่คะแนนคอมเมนต์กันเข้ามาครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ
ทายเงาอนิเมะวันพีซ
เริ่ม อุ้ยรูปแรกอันนี้มันตอนโคลอเซียมอ่ะจำไม่ได้แล้วอ่ะข้ามไปแล้วกัน อันที่สองครับโอ้ยอันนี้คุ้นๆว่าหมวกมันเหมือน เอ่อโรบิน รูปที่สามครับว้ายอันนี้ถือค้อน ค้อนค้อนลอยตัน อูซบ อ่าอันนี้เอ้ยอันนี้มันเหมือนโดฟามิงโก้แต่มันซันจิ อันนี้โอ้โหถ้าผู้หญิงแบบนี้ก็มีอยู่แค่สองคนโอ้โหแต่ผมแอบเหมือนบรูคนะเนี่ยโรบินครับแล้วก็อ่ะแต่ถ้าอันเนี้ยน่าจะบรูค โอ้ยอันนี้มันชื่ออะไรวะลืมชื่อมันเฉยเลยอยู่ดีตัวนี้ก็โผล่มาเออโมอะไรวะโมอะไรวะทุกคนโมอะไรวะเอาผมผิดแล้วกันผมจำชื่อมันไม่ได้จริงๆ ต่อมาอันนี้คุมะ อันนี้โอ้ยอันนี้บากี้ แล้วก็อันนี้อ้า ไม่ทันหนวดดำ ถูกกันกี่ข้อครับทุกคนนะฮะอย่าลืมคอมเมนต์มาแล้วก็อย่าลืมกดตามด้วยนะครับ
ทายเงาอนิเมะวันพีซ
จับเวลา รูปแรกไคโด รูปสอง อุ้ยนี่ใครวะ มันตัวที่มันที่มันชอบทายไพ่เปล่าวะอันนี้จำไม่ได้ช่างไหมครับข้ามครับ อันนี้ถือดาบแบบนี้อ่ะลองเดามั่วแล้วกันแชงครับ อันเนี้ยในในภาค Film Red อ่ะมันชื่ออะไรวะ ที่ปาเต้ภาคอ่ะ กอดอนไม่รู้ถูกวะนะ อันนี้จินเบย์เห็นรองเท้าแล้วจำได้ โหตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ยอันนี้ข้ามแล้วกัน เอ่ออันนี้หนวดดำ อ้าวตัวซ้ำเหรอตัวซ้ำตัวซ้ำอันนี้แล้วกูไม่รู้ด้วยช่างมันข้าม อันนี้ คราวที่แล้วกูตอบผิดเออไม่ใช่มาการอฟชื่ออะไรวะอีวานคอฟ แล้วก็ตัวสุดท้ายหมดเวลา ได้เงินกี่คะแนนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะฮะ
ทายเงาอนิเมะวันพีซ
เราทายคนไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาทายเรือกันบ้างจับเวลา โอ้ลำแรกนี่แมรี่ อ่าอันนี้เตาสั้นซันเอ้ยเดี๋ยวก่อนใช่ปะวะ อ่ะมีแหลมแหลมเตาสั้นซันนี่แล้วกัน แต่กลัวว่าเป็นเรือของกราฟอะแต่ไม่แน่ใจอันนี้เลดฟอร์สของแชงแน่ๆใช่ปะวะเชี่ยอันนี้อันนี้ไม่รู้อันนี้ข้าม โอ้โหย อันนี้ก็ก็ไม่รู้อันนี้ข้าม เอ้าเลดฟอร์สมาอยู่นี่อ้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออเลดฟอร์สอันนี้อันนี้เลดฟอร์สถูกแล้ว อันนี้โพลาแทงของรอโหอันนี้อะไรวะเนี่ยอันนี้ที่ไม่รู้ข้ามแล้วกัน เอ่ออันนี้เรือของมิสเตอร์ทูอ่ะไม่รู้อ่ะจำชื่อไม่ได้ว่ะ อันนี้ อู้จำชื่อไม่ได้ที่มันมีไอ้นี่ล้ออยู่ข้างๆอ่ะ ของไอ้นั่นปะหวะโอ้โหหมดเวลาได้กันกี่คะแนนครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปด้วยนะ
จับเวลาทายเงาอนิเมะวันพีซ
จับเวลาตัวแรกอันนี้อาลอง ตัวที่สองอันนี้ลูฟี่แล้วกัน ตัวที่สามอันนี้ นี่คืออะไรวะ โคลาซอนเหรอ ตัวที่สี่ โหอันนี้ไม่รู้ว่ะ ขอเดาว่าเป็น โรบินแล้วกันเพราะมันขามเล็กๆอ่ะ อันนี้บาโทโลมิโอ อ่ะอันตัวนี้แหละเอ่อเบซิล อะไรสักอย่างอ่ะเบซิลแล้วกันนะขอแค่ชื่อหน้าแล้วกัน อันนี้อะไรวะ อันนี้ไม่จำไม่ได้อ่ะข้าม อันนี้น่าจะคิง แล้วก็อันนี้อ่ะต่อไปจินเบย์แล้วกันผิดไม่รู้เหมือนกันฮะ โอ้ตัวนี้ตัวนี้เออ บอสของภาคนึงอ่ะ ชื่ออะไรวะ ติดต่อไม่ทันนะครับได้กันกี่คะแนนครับคอมเมนต์บอกก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสิบ อี พี นี้ทายถูกกันไปทั้งหมด อี พี ละกี่ข้อครับผมโอ้โหเป็นเหมือนโจทย์เลยนะทุกคนที่ให้ทุกคนมาทบทวนนะฮะตัวละครต่างๆของ One Piece นะครับผมต้องขอขอบคุณคนดูทุกคนมากๆนะครับที่สนับสนุนพี่นิกิกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับในคลิปต่อๆไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นรอติดตามชมกันให้ดี